แกะมาก็เจอตัวน้องเลยนะน้องนี่อันเท่ากันเลยนะครับเวลามันจ่อมันจะมีบัตร cursor โผล่มา ไอ้เครื่องนี้จะใช้การสแกนด้วยนิ้วเอานิ้วแตะนะตรงนี้สังเกตว่าปุ่มมันจะใหญ่เห็นไหม สำหรับสายวาดนะครับที่ต้องการแท็บเล็ตอันเล็กๆนะครับไว้ในการวาดรูปนะแบบเดินทางไปมาพกพาสะดวกนะครูออมเคยรีวิวตัว iPad mini นะ mini 6 วันนี้ในที่สุดครูออมก็ได้ 3 ปีแห่งการรอคอยนะนั่นก็คือ ipad mini 7 นะครับกล้าบอกได้เลยว่าเป็น iPad ที่ขนาด 8 นิ้วที่แรงที่สุดในโลกนะครูออมซื้อมาพร้อมกับอันนี้ด้วยนี่นะครับนี่คือสิ่งที่มันทำให้ครูออมซื้อนะนั่นก็คือ Apple Pencil Pro นะดังนั้นวันนี้เราจะมีการรีวิว 2 อย่างนะครับ เรามาดู Unbox กันดีกว่านะครับรอบนี้ครูออมไม่ได้ซื้อมือ 2 นะครับซื้อมาด้วยโปรของ Shopee นะครับโชว์ก่อนว่าซื้อมาได้เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับครูออมได้มา 23,322 นะเป็นตัว 256 นะครับ256 กิกนะเป็น Wi-Fi ธรรมดา กล่องก็จะหน้าตาเหมือนกล่องของ iPad mini 6 เลยนะเราก็จะมีคำว่า iPad mini ตรงนี้นี่เป็น ipad mini 7 เป็น A17 Pro นะครับ Wi-Fi นะครับตัว 256 นะครับถ้าเปิดซิงเราก็จะเจออันนี้นะครับ2จุดนะครับซึ่งผมไม่เคยเปิดซิง iPad เลยนะ แกะมาก็เจอตัวน้องเลยนะน้องนี่อันเท่ากันเลยนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนี่ลิ้นดึงขึ้นมาปุ๊บนี่เป็น iPad ครับเป็นสีม่วงนะครับแล้วในนี้ก็จะเป็นคู่มือเนาะแล้วก็มีสายชาร์จให้นะครับอันนี้ผมจะไม่ใช้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีสายเพียบ <laughs> อันนี้นะผมเก็บไว้เวลาเผื่อขายต่อแล้วกัน นะเหมือนกันเป๊ะเลยนะเหมือนกันเป๊ะเห็นเป๊ะๆเลยยกเว้นตรงนี้ครับว่ามีคำว่า iPad mini อันนี้ไม่มี i6 ไม่มีนะเดี๋ยวเราจะมา unbox ตัว Apple Pencil Pro นะครับบ้างนะอันนี้ผมซื้อมือ2มานะครับซื้อมา 2,000 เป็นของใหม่นะยังใหม่อยู่ใหม่เอี่ยมเลยเพราะว่าไอ้นี่ก็เพิ่งออกเนาะ ถ้าเป็น Pro เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นอันนี้เป็นตัว2นะครับคือหน้าตาเหมือนกันทุกประการเลยครับสูงเท่ากันทุกอย่างมันเท่ากันหมดเลยนะครับมันจะต่างตรงนี้ตรงแค่ตรงนี้เองครับก็คือครับว่ามีคำว่า Pencil กับ Pencil Pro นะครับคุณสมบัติมันก็เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งในกล่องก็ไม่มีอะไรมีคู่มือเนาะเก็บกล่องไว้แล้วกันเอาไว้ขายต่อได้มาดูซิใช้กับ iPad mini ได้ไหมนะครับอันนี้จะเป็นตัว Apple Pencil 2 ธรรมดานะตูดเป็นอย่างนี้นะครับเสียบปุ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ Pro นี่ผมเพิ่งแกะเมื่อกี้นะเสียบได้แหละ นี่ คืออะไรเห็นไหม ให้บีบไหนดูสินี่บีบแล้วจะมีเครื่องมือโผล่มานะ นี่ปึ๊บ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 ก็เป็นของดีนะมันจะมีสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับในเรื่องของการใช้ Procreate นะครับจะเป็นเรื่องของการโชว์บัตรแต่ผมว่าผมต้องตั้งค่าก่อนปกติการตั้งค่าได้อยู่ใน Pref ก็คือ Preference นะครับบัตร cursor เนี่ยสำคัญมากนี่สิ่งที่ผมต้องการเลยคือเวลาเอาจ่อเนี่ยเวลามันจ่อมันจะมีบัตร cursor โผล่มา ดีมากนะดีมากโอเคมาพูดถึงสเปคน้องบ้างนะเขาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่293 กรัมนะซึ่งผมชั่งมาแล้วเนี่ยได้292ประมาณนี้ก็ถือว่าตรงเป๊ะๆนะครับนี่ปุ่มเพิ่มเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ2ตัวนี้นะครับอันนี้ปุ่ม power ในลำโพงอยู่ตรงนี้ไม่กระจอกนะไม่ใช่โมโนนะ Studio นะครับก็มีหลายรูอยู่แล้วมีอันนี้เป็น USB Type C Type C ความแรง 10 กิกะบิต เป็นจอเป็น multi-touch นะครับก็เป็น LED IPS นะครับบอกไว้เลยว่าความละเอียดเยอะนะ อันนี้เป็น 326 dpi นะ เจ้าตัวนี้ไม่รองรับ Apple Pencil ธรรมดา 2 นะครับ แปะได้แต่ไม่รองรับนะครับ มันใช้ชิป A17 Pro นะครับ แรงประมาณ iPhone 15 นะครับ 15 ตัว Max กล้องนี้เป็นกล้อง 12 ล้านนะครับ สามารถบันทึกวิดีโอ 4K ได้ บันทึก 4K ได้ถึง 60 เฟรมเลยนะ แล้วก็ slow motion ได้ด้วย กล้องหน้าตรงนี้เป็น 12 ล้านนะครับ ผมว่าโดยรวมๆไม่ค่อยต่างกับ iPad mini 6 เท่าไหร่ Wi-Fi ยังไม่ใช่ Wi-Fi 7 นะครับ เป็น 6E Touch ID ไอ้เครื่องนี้จะใช้การสแกนด้วยนิ้ว เอานิ้วแตะนะ ตรงนี้สังเกตว่าปุ่มจะใหญ่เห็นป่ะ ปุ่มเนี้ยมันเป็นปุ่มที่มันจะมีสแกนนิ้วมืออยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่าสแกนนิ้วมือเหมือนกัน แรม8กิกผมบอกเลยแรม8ถ้าแรมมันเยอะแรม8เนี่ยมันจะเหมาะกับการทำพวกคลิปสตูดิโอทำแบบพวกโปรแกรมตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้มากกว่า 4 แน่นอนแล้วได้ 2 เท่าเลยนะแล้วมีผลกับการทำงานโดยรวมด้วยนะครับโอเค สเปคประมาณนี้เนาะสวยงามนะครับ
โอเค นี่จะเป็นผล test ที่หลายๆคนอยากรู้นะครับ การ test jelly scrolling นะครับ ก็คือการที่มันเคลื่อนไหวแล้วมันเป็นวุ้นนะครับ อันนี้มินิ6นะ อันนี้ตัวมินิ7นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูพร้อมๆกันนะครับ ส่วนตัวผมว่ามันต่างนะ รู้สึกได้ว่าภาพนี้ลื่นกว่า ด้านซ้ายลื่นกว่า แบบชัดเจนมาก ผมว่าชัดนะ ชัด เดี๋ยวเรามา test ของ Webtoon บ้างนะครับ Webtoon แนวตั้งนะครับ ส่วนตัว Webtoon ครูอ่านยังไม่กี่เรื่องนะ มีวันทองไร้ใจกับลูกอีเซมนะผมขออ่านแบบตอนล่าสุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ สะบัดขึ้นสะบัดลง นะสีไม่ค่อยต่างกันครับ คือสีเหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นเรื่องสีไว้ใจได้นะ แต่ว่าความนุ่มอ่ะต่างนะครับ อันนี้พอขึ้นเนี่ยสังเกตนะ มันเส้นมันจะขาดขาดตึ๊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 ดขาดนะ อันนี้มันจะเนียนตากว่า ส่วนไอ้เรื่องความลื่นไม่ลื่นนี่อยู่ที่ฟิล์มนะ พอดีผมเพิ่งไปติดฟิล์มมานะครับ มันแบบรู้สึกได้นะ ไม่ใช่แบบพโนเองนะ คือมันรู้สึกได้เลยครับว่าตัวเนี้ยมันแก้ไขมามากขึ้น แต่เอาถามจริงว่ามันอ่านได้ไหมมันอ่านได้เหมือนกันไหมอ่านได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้
เราจะพาเจ้า iPad mini นะครับ มาฟิตเนสกันนะครับ ที่เซ็นทรัลพระราม 2นะครับ เราได้ที่นั่งเรียบร้อยนะครับ ก็อุปกรณ์นะก็จะมีมือถือนะชาร์จ power bank ไว้นะ แล้วก็ตัวนี้นี่ Logitech Go Pro นะได้มาใช้สักที เดี๋ยวเราจะมาทำงานเนาะทำงานโดยใช้ Clip Studio นะครับ อันนี้ตอนเช้านะตอนประมาณ9โมงโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำงานกันยังไงเนาะแล้วอันนี้เราแต่คนจะตั้ง workspace นะจัด workspace ให้มันเรียบร้อยนะครับเราใช้ Clip Studio นะครับ โดยที่ครูออมมันก็จะมี Sticker Line ที่ทำไว้ว่าจะเอามานั่งลงสีต่อนะครับ ใช้ Clip Studio นะสามารถที่จะทำงานอย่างนี้ได้เลยนะ โอเค เรา set up ทุกอย่างเรียบร้อยนะแต่ผมขออนุญาตไม่ใช้คีย์บอร์ดนะครับ ผมจะอยากใช้ความสามารถของ Apple Pencil Pro ให้เต็มที่นะ ด้วยการแบบใช้การบีบอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ขึ้นมานะ ผมลองดูแล้วมันก็ใช้งานได้นะอ่ะโอเค มาทำงานกันดีกว่านะครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไง สวยไหม นี่ iPad mini นะ ดู detail ดิ ประมาณนี้เนาะ เอา iPad mini มาทำงานนอกสถานที่นะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าคราวนี้ไม่ใช้คีย์บอร์ดเลย ไม่ใช้เลย ใช้แต่ความสามารถดิบๆของตัว Apple Pencil Pro นะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่นักวาดหลายๆคนรู้ไหมว่า iPad มันทำแบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือการใช้ Display แบบ Extended อย่างเช่นอย่างนี้ นี่เห็นไหมนี่ iPad สามารถทำได้นะครับเนี่ย move ไปที่ iPad นะครับ แล้วก็ move ไปที่จอเสริมอย่างนี้ได้นะครับ จริงๆ ปกติ iPad กับทุกรุ่นสามารถ Mirror ได้ Mirror คืออย่างนี้ครับเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้นะครับนี่คือ Mirror คือจอ 2 จอจะเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือว่าทำอะไรมันจะเหมือนกัน ซึ่งทำได้กับ iPad ทุกรุ่นนะครับที่ต่อจอเสริมได้นะครับจะ Mirror มีอะไรได้หมดเวลาเราต่อจอแยกมามันจะมีขอบอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่เคยทำรีวิวอันนี้ไว้นะ GameSir G8 Plus นะครับ สามารถใช้ iPad ได้เลยนะครับ เนี่ยติดอย่างนี้ได้เลย เป็นขนาดที่มันสามารถทำกับแท็บเล็ตได้นะ ก็เป็นตัวเดียวเลยนะในตลาดนะ เราก็สามารถมาเล่นเกมอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมที่มันโหดๆดูนะ โดยใช้จอนี้เล่นนะบอกไว้ก่อนว่าครูออมเล่นเกมกากมากนะครับ เกมแรกที่จะ test ให้ดูนะครับ Resident Evil 4 นะครับ เล่นได้ไหม เกม AA เลยนะ นี่ ให้ดูเลย นี่ผมมืดตื้อเลยนะครับ นี่ฟันบ้างเลย ฟัน X X ปุ่มนี้ นี่กดได้นะ อ้าวทำไมตายล่ะ เอ๊ะ หรือกดผิด ไม่ใช่ปุ่มหรือปุ่มเองไม่ใช่ปุ่มนี้ อ๋อเนี่ย โอ้ โหอะไรเนี่ย นี่มีเสียบฝาฟัน โอเค Resident Evil ประมาณนี้แล้วกันนะ ดูฉากดูอะไรเงี้ย ไม่ว่าผมจะ test เกมอะไรนะ ผมจะมีเกมหนึ่งที่ผม test ทุกครั้งนะครับ นั่นคือ Genshin Impact นะครับ นี่ให้ดูฉาก นี่ดูฉากเห็นไหม render แบบเนียนๆครับ เนียนๆเนี่ยปึ๊บ render ได้เห็นไหม คือ iPad mini บอกว่าเลยว่าเกมนี้ คือเครื่องนี้มันเล่นเกมได้หมดจริงๆครับ เกมคือไม่มีเกมไหนที่มันเอามาอยู่ กดแดชยังไง อ๋อ โอเค
มาฮิวกัน โอเค ตายโอ้ตายอีกรอบ ก็ Genshin ก็ไม่ต้องห่วงครับเล่นได้ลื่นๆนะ ดังนั้นถ้า Genshin เล่นได้ลื่นๆเนี่ย มันจะส่งผลต่อเกมอื่นด้วยเช่น Honkai Star Rail เนาะแล้วก็พวก Wuthering Waves นะCCC นะ Zenless Zone Zero พวกนี้ถ้า Genshin เล่นลื่นพวกเกมพวกนั้นเล่นลื่นหมดนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้ว iPad สามารถใช้ Photoshop นะครับกับ Illustrator ได้ด้วยนะ รวมไปถึง Lightroom ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เขาเรียกว่าสมัคร Adobe ประจำปีไว้นะ จะสามารถใช้บนนี้ได้ด้วย คือใช้มันเป็น Ecosystem เลยนะ คือใช้บนคอมก็ได้ กับใช้บน iPad ก็ได้ มันเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ อย่างเช่นผมเอา Illustrator นะครับนี่มันก็จะเป็น Adobe ID เนาะ Continue to Adobe ID ได้เลย ใครที่มี Adobe ID ก็ใส่ไปนะครับอย่างโปรแกรม Illustrator เนี่ย ถ้าเราเซฟผ่านคลาวด์ก็จะใช้งานด้วยกันได้ด้วยนะ เนี่ยเปิดมาผ่านคลาวด์นะครับ เป็นไฟล์งานที่ทำคู่กับคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ วิธีการใช้เครื่องมือก็คล้ายๆกันด้วยนะครับ ใช้มือในการทำงานได้ Illustrator นะครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะ ปรับตัวนิดนึงเพราะว่า มันก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะ แล้วเครื่องมือแอบน้อยกว่าด้วยนะมีความรู้สึกว่ามันแอบน้อยกว่า คือมันปรับตัวไม่นานครับ เพราะว่าเครื่องมือส่วนใหญ่วางไว้จุดเดียวกัน คือจะบอกว่า Illustrator ใน iPad สร้างมาค่อนข้างดี บอกว่าเลยว่ามันไม่ใช่ธรรมดา นะ แต่ว่าอาจจะต้องปรับแต่งนิดนึงนะ บอกว่าเลยใครใช้ Illust อันเนี้ยคล่องมันใช้ทำงานได้เลยอะสำหรับ Photoshop อะหน้าตาก็ประมาณนี้ยิงก็ใกล้ใกล้ๆกับตัวของ PC นะ แต่ก็ยังไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับใน layer ด้านขวาเห็นไหมครับ หน้าตามันก็เหมือนในนี่เลยนะครับ แทบจะเหมือนกันกับในคอมเลย แต่มันจะแตกต่างตรงเครื่องมือนะ รูปร่างอะไรเงี้ยมันมีความเคยต้องอาศัยความเคยชินนิดนึง คือจะบอกว่าปรับตัวไม่นานนะครับ ใครได้ใช้นะ แต่ต้องปรับตัวโอเค ก็มานี่นะ ใครที่ iPad เป็นเครื่องทำงานได้ระดับไหน ถ้ามันอยู่ในระดับที่สามารถใช้ Adobe ได้เนี่ยเขาเรียกว่ามันก็เป็นกับมันเขาเรียกสาย Content Creator นะ ก็สามารถทำงานได้นะสำหรับเคสนะครับที่แนะนำผมว่าเคสที่ดีที่สุดคือเคสนี้ครับ คือเคสนี้คือเคส all around สุดนะครับ เคสสไตล์เนี่ยสไตล์ที่มันไตโฟได้อย่างเงี้ยนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะ นี่คือรูปแบบเคสที่ดีที่สุดที่ผมคิดว่ามันดีสุดแล้วนะ ที่มันแบบใช้แล้วมันจบได้จริงๆอ่ะ ก็คือหนึ่งก็คือมันจะต้องมีที่ใส่ Apple Pencil ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ต้นตรงนี้ต้องเป็นไตโฟเพราะว่าถ้าเกิดมันพับเฉยๆอ่ะมันจะถ้าเกิดมันเป็นไตโฟมันจะตั้งได้ครับ อย่างเงี้ย มันก็ช่วยเลย มันก็ช่วยป้องกันหน้าจอคุณด้วย แล้วก็มันก็จะตั้งดูตั้งทำงานตั้งวาดรูปก็ได้นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ คือมันไม่ได้เปลี่ยนระดับได้เยอะหรอก คือมันไม่ได้คิดเป็นเคสสำหรับสายวาดแบบจ๋าๆนะครับ คือมันก็ตั้งในระดับเดียวนี่แหละ ผมชอบตรงที่ว่ามันได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนี่แหละ
โอเค คิดว่าจบกันได้แล้วแหละกับรีวิวของ น้อง iPad mini นะครับเรามาสรุปกันดีกว่าว่าน้องอ่ะมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรดมาหรืออาจจะต้องการที่จะซื้อความเหมาะสมนะครับเหมาะสมกับคนที่ชอบอะไรที่มันกระทัดรัดอะไรเงี้ยหยิบขึ้นมาเนี่ย feel ซึบ นะครับแล้วก็เบาเขาเรียกว่าสายเกมอ่ะสายเกมแน่ๆเกมมาชอบแบบเป็นมินิเลยนะต่อจอยต่ออะไรเพิ่มเติมนะแล้วก็ความแรงนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะเล่นเกม AAA ได้นะ Resident Evil 4 นะเล่นอะไรเล่นได้นะครับสองคือสายวาดที่ชอบแบบหยิบขึ้นมาเร็วๆแบบจดเน้นแบบ quick sketch หรือแบบเน้นแบบ mobility สูงๆอ่ะนะสายวาดที่ชอบแบบพกพาเหมาะมากทำพนักงานพนักงานอย่างเช่นถ้าเกิดเอาเป็นพนักงานที่เป็นร้านอาหารเนี่ยผมเห็นหลายคนเขาใช้ iPad ในการแบบคลิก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 แล้วก็ส่งข้อมูลนะอาจจะไม่ใช่ iPad ก็ได้อาจจะเป็นพวกแท็บเล็ตตัวอื่นก็ได้แต่อันนั้นก็โอเค content creator แอดมินเหมาะมากโคตรเหมาะเลยไอ้นี่แหละพกเอาไว้พกเลยสายแอดมินเนี่ยพกไว้ทำงานนะตัดต่อวิดีโอก็ได้ตัดหนังๆก็ตัดได้เพียงแต่ว่าหน้าจอมันเล็กมันอาจจะตัดไม่ถนัดนะแต่มันตัดได้พูดง่ายคือ iPad mini เนี่ยมันเหมาะกับทุกรูปแบบเลยนะครับ ก็ ผมยังรู้สึกอย่างนี้นิดนึงนะ ทำไมเขาไม่อัปเกรดเป็น A18 Pro ไปเลยอันนี้ข้องใจนะอันนี้ไม่ใช่ข้อสังเกตมันเป็นเชิงข้องใจมากกว่าจุดสังเกตนอกนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของขนาดก็ไม่ใช่นะผมว่าขนาดก็ไม่ใช่ปัญหาราคาก็โอเคนะ <laughs> ราคาไม่แพงนะราคาก็คือสมน้ำสมเนื้อมันจอผมว่ามันอัปเดตมาดีนะดีขึ้นนะแค่ดีขึ้นแต่ว่าไม่สุดไปเลยวะ <laughs> มันเอามันไม่เอาแบบจอดีที่สุดไปเลยโอเคต้องจบแล้วนะรีวิวนี้ไม่งั้นนานเกินไปแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามานะเข้ามาเยี่ยมชมนะเข้ามาอ่านรีวิวอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรเพิ่มบอกแล้วกันผมอาจจะไม่ได้รีวิวบางเรื่องนะเท่าที่คิดออกจะเรื่องเกมเรื่องอะไรผมอาจจะไม่ได้รีวิวเยอะนะผมไม่ค่อยผมจริงๆผมไม่ใช่สายเล่นเกมนะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ไปเจอกับรีวิวดีๆนะครับเด็ดๆอันหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ